สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลือกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ ในช่วงที่ 2 ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
พี่อิ๋วค่ะ
เข้าเบรกสองแล้ว
เจอกันแป๊บเดียวนี่นะคะ ความสวยของเราเนี่ยมาอยู่กันในเบรกที่ 2 แล้ว
ยังมีมาฝากคุณผู้ชมกันเหมือนเช่นเคย
ถูกต้องเลยค่ะ เห็นว่าวันนี้เนี่ยพี่อิ๋วเนี่ยจะมีวิธีอะไรนะ ที่จะไปดูแลผิวของเราในช่วงหน้าร้อนนี้ด้วย
โอ้โหต้องบอกว่ามีวิธีเด็ดๆเลยที่จะมาดูแลผิวคุณสาวๆนะในช่วงที่ใกล้ซัมเมอร์นี้ใกล้หน้าร้อนนั่นเองค่ะ
อ่ะฮะ ถูกต้องเลยค่ะ โอ้โห จะบอกว่าบ้านเราเนี่ยนะคะ หน้าร้อนก็ต้องดูแลผิว หน้าหนาวก็ต้องดูแลผิวหน้าฝนก็ต้องดูแลผิว
ร้อนตับแลบ
โอ้โห เพราะฉะนั้น
ก็คือมีวิธีดูแลแต่ละฤดูแตกต่างกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าสำหรับตอนนี้เรามีข่าวดาราท่านไหนมาฝากคุณผู้ชมกันคะน้องเบล
อือฮึ ถูกต้องเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่ได้รับรางวัลไปเนี่ยสำหรับสาวแอลลี่พิมพ์มงกตเนี่ยคือสังเกตดูหลายๆคนเนี่ยนะคะที่เป็นดาราหรือเป็นระดับนางเอกเนี่ยจะโตมาจากเวทีนางงามหรืออะไรเงี้ยผ่านการประกวดมา
ค่ะใช่เวทีประกวดต่างๆ
ถูกต้องเลยพี่อิ๋วแต่สงสัยมากเลยคือแบบได้รับตำแหน่งก็แบบสักพักหนึ่งแล้ว
สักพักหนึ่งทำไมยังเงียบอยู่ไม่มีงานในวงการ
ยังเงียบอยู่ไม่มีงานละครไม่ออกอีเวนต์ไม่อะไรเลยแปลกไหมอันนี้นะ
แปลกแต่ว่าเท่าที่ทราบว่าท่านนี้เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ค่ะ อาจจะด้วยเป็นแบบนักเรียนนอกโตมาจากเมืองนอกอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
พูดภาษาไทยไม่ค่อยช
ใช่แต่สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเริ่มสงสัยใช่เหรอใช่เรื่องภาษาเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุที่สาวแอลลี่พิมพ์มงกตของเราทำไมถึงไม่มีผลงานในวงการบันเทิงสักทีไปฟังกันเลยค่ะ
ัด ในวงการบันเทิง ค่ะ
อ๋อก็รู้สึกดีค่ะที่แบบยังมีงานอยู่ค่ะ
<laughs> แล้วส่วนของงานแสดงล่ะคะจะมีมาให้เราได้ติดตามบ้างไหม
หลัง
<laughs> งานแสดงแบบละครใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อืม
คือ
ส่วนตัวแอลลี่นี่แผนงานในวงการบันเทิงที่บ้านเราไว้ยังไงครับ
ก็อยากจะไปทางนางแบบค่ะทาง modeling ค่ะ
อย่างสัญญาตอนนี้ยังอยู่กับคุณแดงหรือว่าหมดสัญญาไป
ใช่ค่ะอ๋อก็หนูพูดภาษาไทยไม่ชัดเขาบอกว่าต้องรอ
เออแต่เราก็ไม่ได้ซีคุณแดงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาไม่ได้แบบ
อืม
ใช่เขาไม่ได้ซีเรียสค่ะ
หลังหลังจากกลับมาหลังจากกลับจากการประกวดมาแล้วเนี่ยได้มีโอกาสเจอคุณแดงบ้างยังอะครับ
ได้มีค่ะโอกาสคุยค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้เสียดายเพราะว่าทำเต็มที่แล้วถ้าทำเต็มที่แอลลี่คิดว่าไม่ต้อง
อืม
นั่งเสียดายค่ะ
อืม
อ๋อก็ไม่ค่ะ คือหนูคิดว่ายังไม่เป็นเวลาของแอลลี่ถ้าแบบยังไม่มีละครใช่ไหมก็ยังไม่เป็นเวลาใช่ไหมคะ
อืม
ก็ต้องรออีกสักพักให้ภาษาไทยดีขึ้นค่ะ
เออถ้าเป็นงานเดินแบบและงานถ่ายแบบล่ะช่วงนี้ใกล้ summer แล้วหุ่นเราก็ดีด้วยเออสนใจไหม
อ๋อก็สนใจค่ะเพราะ fit and firm ตลอดค่ะ
เออพยายาม firm ตลอด
ค่ะก็ได้ยินคำตอบแล้วเนาะอย่างที่พี่อิ๋วบอกเลยคือแบบอย่างที่บอกกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบได้ภาษาเป็นนักเรียนนอกเป็นอะไรอย่างงี้ภาษาไทยก็เลยแบบยังไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ บาง คนก็แบบว่าสวย perfect แต่ว่าพูดไทยไม่ค่อยชัด
อืม ใช่คือแบบสาวงามหลายๆคนที่ผ่านเวทีการประกวดบางทีแบบหน้าไทยจ๋าอะไรอย่างงี้ก็มีนะพี่อิ๋วแต่แบบ
แต่ว่าพูดไม่ชัดใช่ไหม
พูดออกมาเป็นแบบโอ้โหสำเนียงฝรั่งมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้อง
เพราะว่าดารานักแสดงเนี่ยเวลามาแสดงละครเนี่ยก็ต้องเน้นในเรื่องที่การสื่อสารภาษาก็ต้องให้สื่อสารกับคุณผู้ชมเนี่ยฟังแล้วก็เข้าใจได้ง่ายด้วย
อืม ก็ต้องเรื่องของภาษาใช่ ถูกต้องเลยพี่อิ๋ว อันนี้สำคัญมากๆเลยคือบางทีเนี่ยปกติเวลาเราดูโทรทัศน์หรือดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอ๊ะทำไมพูดไทยไม่ชัด
พูดไทยไม่ชัดพอเราฟังเราก็รู้สึกว่าขาดนะฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องเลยค่ะแต่ว่าใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของสาวเอลลี่เนี่ยยังไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะได้เซ็นสัญญากับคุณแดงเนี่ยเป็นนานถึง4ปีด้วยกันเพราะฉะนั้นนี่นะคะรับรองว่าอีกไม่นานเกินรอจะต้องได้เห็นผลงานของเขาทางหน้าจอโทรทัศน์กันแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็คงต้องรอดูบทบาทที่เหมาะสมกับเขาไปก่อนนะ
อือฮึ ใช่แล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าน่าจะมีการเอาไปเรียน acting แล้วก็ไปเรียนเรื่องของภาษาอยู่
เดี๋ยวก็คงจะได้เห็นผลงานกันนะคะเพราะว่าได้เซ็นสัญญากันไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลยอันนี้
ค่ะอย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นเบรก
จ้า
ถึงการดูแลผิวพรรณในช่วงซัมเมอร์นี้ช่วงใกล้หน้าร้อนใกล้เมษาแล้วเนี่ย
เออ เบลจะบอกว่าไอ้ช่วง summer หน้าร้อนนี่นะคะเป็นฤดูเป็นหน้าที่แบบ
เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยนะ
ดูแลผิวยากมากคือปกติแล้วในช่วงหน้าหนาวคือเราดูแลผิวหน้าเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ถ้าหน้าหนาวก็จะมีปัญหาในเรื่องของผิวแห้ง
ผิวแห้งถูกต้องเลยแต่พอมาเป็นหน้าร้อนปุ๊บผิวเกรียมแห้งกร้านแบบ
ปกติเราสองคนก็แนวสีแทนอยู่แล้วนะ
เอาสีแทนอยู่แล้วพี่อิ๋ว
พอเข้าหน้าร้อน
พอเข้าหน้าร้อนปุ๊บเราก็จะมีสีแทนกว่าเดิมนะ
กังวลกังวลกังวลกลัวจะกลายเป็นคำกลัวจะดำไง
ใช่แล้วไม่ใช่แทนธรรมดาแทนสีขาวแล้วพี่อิ๋วโอ้ยตายอันนี้
ปกติก็หาสีขาวไม่ค่อยเจอแล้วสองคนเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยสีขาวอยู่ตรงไหนเนี่ยในตัวเนี่ยนะ
นะสำหรับตอนนี้นะคะการดูแลผิวพรรณของสาวๆเนี่ยข้อแรกเลยนั่นก็คือการดูแลจากภายในคือการดื่มน้ำเยอะๆนั่นเองค่ะน้ำนะคะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะไปจนถึงระดับเซลล์ผิวเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อีกทั้งยังช่วยขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ภายในร่างกายด้วยนะคะอย่างน้อยเนี่ยคุณควรที่จะดื่มน้ำวันละ2ลิตรหรือว่าประมาณ8แก้วค่ะแล้วก็ให้สังเกตถึงความแตกต่างเลยนะคะว่าผิวของคุณเนี่ยจะใสเด้งแบบฉ่ำน้ำเลยทีเดียวค่ะแต่งหน้านะคะก็จะแต่งติดทนนานปากไม่แห้งแววตาก็จะมีความสดใสได้ผลดีกว่าการใช้ครีมบำรุงผิวชั้นนำไหนๆอีกนะคะทั้งยังประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยค่ะ
โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวิธีการดูแลที่แบบสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนี่นะคะสำหรับการดูแลผิวทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายของผู้หญิงพี่อิ๋วรู้ไหมคืออะไร
ค่ะ อะไรคะ
อยากจะบอกเลยว่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยทำเป็นประจำนั่นก็คือการนอนหลับแต่ว่าการนอนหลับในที่นี้เนี่ยคุณผู้ชมขาจะบอกเลยนะต้องนอนหลับให้เพียงพอคืออย่างต่ำอย่างที่รู้กันเลยเดี๋ยวสำหรับคุณสาวๆนี่นะคะนอนพักผ่อนอย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยพี่อิ๋วต้อง8 ชั่วโมง
ต้อง8 ชั่วโมงขึ้นไปใช่ไหม
ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าบางทีแบบใครที่แบบนอนน้อยพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยหรือว่านอนน้อยกว่า8ชั่วโมงเนี่ยนะคะจะต้องเผชิญปัญหามากมายเลยเกี่ยวกับผิวคล้ำ
ผลออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ผิวหน้า คล้ำไวต่อการแพ้เกิดการอักเสบเกิดรอยแดงที่ผิวเป็นผื่นคันได้ง่าย ต่อให้คุณผู้ชมเนี่ยจะใช้ครีมยี่ห้อแพงแสนแพงแค่ไหนเนี่ยทำยังไงก็ไม่หายถ้าเกิดว่ายังขาดการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอแบบนี้อยู่
ค่ะ โอ้โหเป็นวิธีดูแลตัวเองง่ายๆเลยนะ2วิธีแรกที่บอกไปการดื่มน้ำเยอะๆให้ได้วันละ8 แก้วนี่ก็สำคัญ่แล้วก็การนอนให้ได้อย่างน้อยวันละ8 ชั่วโมง
ค่ะ อันนี้ก็สำคัญใช ถูกต้องเลย 8 ชั่วโมงสำคัญมากๆค่ะ
ก็เป็นการดูแลตัวเองจากภายในแถมไม่เสียเงินด้วยนะคะน้องเบล
ใช่ถูกต้องเลยคือบางคนเนี่ยโอ๊ยฉันใช้ครีมแพงยี่ห้อนู้นนำเข้า
นู่นนี่นั่นฉันใช้แบบของแพงฉันต้องสวย
ใช่ นำเข้าจากประเทศนู้นประเทศนี้แต่ทำไมยังแบบโหคือจริงๆแล้วเนี่ย
ทำไมสภาพยังเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะดูแลจากภายในอย่างที่พี่อิ๋วบอกเลย
จากภายใน ง่ายๆไม่ต้องเสียเงินด้วย
ดื่มน้ำสำคัญมากไม่ต้องไปเสียเงิน
แล้วก็นอนให้ได้อย่างน้อยวันละ8 ชั่วโมง
นอนให้ได้อย่างน้อยถูกต้องเลยค่ะ
มาดูกันที่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการทานผักผลไม้หลากสีนั่นเองค่ะแน่นอนทุกคนนะคะก็จะรู้อยู่แล้วว่าผักและผลไม้เนี่ยมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจำนวนมหาศาลเลยค่ะโดยเฉพาะวิตามินที่มีส่วนในการบำรุงผิวพรรณแล้วก็สายตารวมไปถึงยังมีสารในการต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะแล้วก็ผักผลไม้บางชนิดเนี่ยยังมีส่วนในการช่วยป้องกันช่วยรักษาโรคบางชนิดได้ด้วยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยังมีกากใยอาหารที่ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายทำให้ร่างกายของเรานะคะสะอาดแล้วก็มีผิวพรรณที่สดใสขึ้นด้วยค่ะ
อือฮึ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นวิธีที่แบบไม่ต้องเสียสตังค์แพงๆเลยแต่ว่าเป็นวิธีที่ผู้หญิงทุกคนนี้นะคะทำอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ถูกวิธีค่ะแล้วก็จะเป็นผู้หญิงที่อยากสวยแต่ไม่ใช่แค่อยากนะคะสวยด้วยพี่อิ๋วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสวยด้วยเดี๋ยวเบรกหน้านี้เรามาต่อกันที่เรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะพักสักครู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ